เราจะมาตกปูกัน ไม่เคยมาตรงนี้ดอกจ้ะแต่ว่า มาส่องดูแลเห็นตัวปูแล้ว ก็เลยไปหาเหยื่อ เหยื่อเราก็ได้ ไก่ <laughs> ได้ปีกไก่มา อุปกรณ์เราก็มีนี่ มีสวิง มีคุ แล้วก็มีไม้ที่เราจะหย่อนลงไป นี่ตัวหนึ่ง สองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปู
โอ้ยไม่ได้ว่ะ
เดี๋ยวตกเอาดีกว่า ตกเอาก็ได้
เฮ้ยมันหนีว่ะ
เรา
จะสนุกนะเนี่ย
เราต้องตก เอาใหม่เอาใหม่ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไปเดี๋ยวเราจะใส่เหยื่อกัน ตอนนี้เราหย่อน ไก่ลงไป ไก่มันออกมาจากช่องฟิต <laughs> มันยังไม่ละลายเลย
เวลานา
เหรอ กุ้งฝอยใช่ไหม ไม่เห็นมากินเลย
ก็หย่อนไปใกล้ๆสิ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ปูปูปู นั่นสองตัวสองตัว สองตัว อุ้ย สองตัวแล้ว เล็กมาตักให้หน่อย <laughs> ห่วงถ่ายคลิป
เอาขึ้นมาหน่อย ได้ตัวเดียว
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ มันมีสามตัวตรงนี้ น้ำตื้นดีจังเลย มาแล้วมาแล้ว
นาทีได้เป็นลูกปู
มันมองไม่ค่อยเห็นว่ะ เห็นแต่กล้าม ไม่ยอมออกมากินเหยื่อเลย ตัวนี้กำลังออกมา แต่ว่า เงา <laughs> เห็นแต่เงา เห็นปูไหมมาแล้ว มาแล้ว จับแล้วค่ะ จับแล้วค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆยกขึ้นมา ค่อยๆยกขึ้นมา นี่มัน พอพอมันมาจับที่เหยื่อเราแล้วเราก็เอาสวิงไป ตักขึ้นมา
ได้ตั้งสามตัวเนี่ยเลิศนะ
<laughs> นี่แล้วเราก็ได้ปู
สนุกท้อง
โอ้ย
อุ้ยนานาอย่างนี้ได้เราได้เยอะแน่เลยเลย
กามหายไปละ
มีเวลาอีกตั้งเยอะ
กามหายไปละ
นานา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ๊ อยากถ่าย อยากห่วงถ่ายอ่ะ มาตักให้หน่อยสิอ่ะ
มามามา
อ่ะ
ไม่ต้องห่วง อยู่ไหน ขึ้นมาเลย
มันจะปล่อยนะสิ มันปล่อยแล้วเห็นไหม
เสียดายอ่ะ
<laughs> ปล่อยเลย เอาใหม่เอาใหม่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวนะ ให้มันจับดีๆก่อน อ่า จึ๊บ
ได้ละ
จึ๊บ
นี่
นี
หนุกห่นานหนุกหนาน
เดี๋ยวเราเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆ กลับบ้าน เดี๋ยว โอ๊ยจมสปริงไงแหวกว่ะ <laughs> วิ่งหนี ปูหนีเลย เฮ้ปูมันมา เอาโหบมาสิ เดี๋ยวคมมาเอ็นที ไปละ เอ็นฟิชแต่เป็นปู โอ้หนึ่งตัว น้ำตื้นมากเลย เอ้ย vänta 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 till de kommer bägge två สอง ตัวเลย
Kommer tre. Kommer tre.
ก็ได้ <laughs> Den finns ingen kron สองตัวเลยแย่งกัน
Fyra.
เอา
Jag tar dem eller?
เดี๋ยว
Är det en kaviar?
<laughs>
Jaha.
ปู แค่เอ็น om du kan om du kan ปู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  Jeps <laughs>
Tog du med då?
เออ
Den såg.
ดูได้ทู่หนู มาแล้วแบนตาเป็น
คนจะฟิล์มมาก็จะฟิล์มมา มองไม่เห็นเลยอะ
Det är två nu.
เออทูนูเข้ามา
เห็นแต่ตูดพี่เน่
Ner, upp. Så.
เรียบร้อย
ในมุมนี้
ทูสติ๊กเกน
มุมนี้ได้ภาพสวย
Ja.
เออ ร้อย
แต่ไม่ทัน แล้วแกก็หย่อน เหยื่อไป
Det är det här de kallar kärlek.
ตรง ร่องหิน
อืม
แล้วก็รอไปเถอะ
อืมมันตกปลานี่แหละ
Då ska vi se. Då drar vi in den här nu.
ยังไม่มา
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว
Ja, jag vet.
ยัง
หนึ่งตัว อันไงมาแล้ว
จริงเหรอ
Min unge.
หนึ่งตัว
เออเอาขึ้นมา
Upp.
เฮ้ย
Så.
ได้ไหม
ง่ายๆมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้
Vänta.
ตัวน้อย
ไม่เปลี่ยนที่ เหรอ
In under här. Nej.
เดี๋ยวตัวน้อยเดี๋ยว ค่อยลง
Ja, släng in.
เดี๋ยวค่อยปล่อย
เนี่ยมาแล้ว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 
Ja, jag vet.
เอาเอากล้องหนีลืม วิ่งมาอย่างไวเลยเมื่อกี้
อุ้ยนี่ตัวใหญ่อยู่เนี่ย
Ja, vänta, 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 vänta.
เออ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
Vi drar lite.
เออ
อุ้ยนี่มาอีกตัวหนึ่งแว่นตาเนี่ยเนี่ย
เอ๊ะเป็นตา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 
Ja, jag vet.
เนี่ยแว่นตา
เดี๋ยววีทัวทินทัวทินเอ็นทิน ตอนนี้จับตัวสองตัวสะตัวที่สามตัว
อุ้ยนี่นี่นี่แว่นตาแว่นตา
Det väntar, det kommer en till.
ที่สาม ตัวที่ สาม
Nu lyfter vi in under, upp.
เย้
Ja.
สามตัว เลิศเลิศเน่เอาอีกเน่เอาอีกเอาอีก
Ja. Och så in där igen. Ska vi se. Den finns igen.
มาแล้วหนึ่งตัวรอก่อนรอก่อน
นั่นนั่นนั่น เห็นไหมเห็นปูไหม
ไม่กิน
เห็นแต่เงาอ่ะ
นี่
Lite roligt. Vad sa du? Jag vet inte.
นี่ไง
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว ตัวมันผสมพันธุ์กันอยู่จะตักมันมาอยู่
ใครบอก
นี่ของเราเนี่ยเห็นไหมมันปี้กัน
ผสมพันธุ์ที่ไหนถ้า
นี่ไง
เอาจริงเหรอ
นี่ไงสองตัวเออ
เอาเหรอเอาเหรอ
นี่ไง
อุ๊ย ปล่อยกลับคืนไว้งั้นนะ เอาเอาปล่อย
Vad är det?
ดมดม
แต๊กแต๊ก
ดมพ่อละไอ้ฮุก
แช่ลิเกนโลดตะแดน
เอา
ตัวมันเล็กไปอ่ะ
อืม
แล้วค่อยปล่อยมัน
ไปทำอะไรบนโน้น สวยไหม วิวสวยไหม แล้วพี่นี่อยู่ไหนอ่ะ Det så skylten när man får inte gå upp där.
นี่ไงมัน ได้ สนใจเลยใส่รองเท้า มาแล้วหนึ่งตัว
ได้ยินเสียงพี่อ้วน กับพี่เอเนอยู่บนนี่ เขามีอะไร มีอะไรให้ดู ขึ้นไปดูนก Här investerar vi över förbättra miljön och landskapet. อ๋อ ขึ้นไปดูนก
Nej, nu kommer det ju upp här. Vi står på en fågelutsikt här. Ja. Ja.
Jag ser inte härifrån, men jag vet, det har jag stått och kikat också några gånger.
Ja, ja. Okej. Men du. Hälsa.
โอ้ ลมเย็น โอ้วิวสวย เป็นทุ่งนา เป็นคอกวัว ตรงนี้เป็นคอกวัว ตรงนั้นเป็นท่าเรือที่ตกปูกันเมื่อตะกี้ อ่า ไม่น่าจะมีหอย <laughs> ไม่น่าจะมีหอยไหม อ่า ก็ล้อม ล้อมคอกงัวไว้
Jag vill vara din Margareta,
Jag vill vara din,
bara vara din, ska du veta.
ska du bara vara,
Din.
vara din.
เป็นอะไรกัน
Bara vara din
เป็นอะไรกันเหรอ
Jag vill vara din Margareta, bara vara din, ska du veta.
Margareta. Margareta.
เข้าไปในนี่ก็ได้ อ๋อ เปิดประตูตรงนี้ โอ๊ย เปิดจะได้ นี่ สองเพื่อนเราที่กำลัง โอ๊ย ตรงนี้ภาพสวยอะ ภาพสวยจังเลย มีคนมา อ่า เขามาจอดเรือไว้ตรงนี้ ว้าว ภาพมุมนี้สวย ทุ่งนา คอกงัว โอ้นนเขาไปตกอะไรกันอยู่ตรงนู้น เราไปตรงนู้นดีกว่า เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้น เหมือนน้ำไหลไหล เดินไปเล่น ตรงนี้ก็จะเป็นสตูกัน เป็น เป็นกระท่อม น่าจะเป็นที่เก็บของของชาวเรือนั่นแหละ ไม่น่าจะเป็นที่พัก อ่า ก็มีรถ รถบ้านที่มาจอดแคมปิ้งเหมือนกัน ปูทางลงไปตรงโน้น เออเออเออ เดี๋ยวไปเดินดูกัน ไปตกปูกัน ดูได้ทุกมุมจ้ะ ถ้าตอนหน้าลมแรงๆอ่ะ ก็มาดูในนี้ได้
Det var roligt när han sa.
แต่เรา ตอนนี้หน้าร้อน
Love me tender,
โบสถ์
Love me true.
love me true,
อุ้ยฝน
all my dreams fulfill.
Oh my darling I
ไปตรงนู้นดีกว่า มา กิ้งรุ่นละเนี่ยปึ้ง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 
Det går du före, annars så jag på ryggen på dig. Det... Precis. Ja. Fick vi en krabba eller? På mig med?
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีนิดเดียว
ไม่พอ
ไม่พอ ไม่พอกิน
Ja. Hallå då!
ว่าจะลองย้าย ว่าจะลองย้ายที่ตกปู ให้เพื่อนตกอยู่คนเดียว เราไปหาถ่ายรูป ถ่ายเลยอะ
Ja.
ลืม
Vad, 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 vad fixar du för käkar det här då? Jag? Ja. Nej, jag är krögare i Thailand. Jag, det andra är misslyckat.
เห็นวิวถ่ายเว้ย
ตัวมันน้อย เดี๋ยวก็ปล่อย
อืม ตกไปพอสนุกก่อน เดี๋ยวปล่อยที่หลัง ตัวน้อยๆเราปล่อยแป๊บคืน เราไปจะตู้ยังไง ตรงนี้เป็นน้ำไหล ที่เขาว่าช้อนกุ้งตรงน้ำไหลๆ โอ้นั่นไงเห็นตัวปูเลย โอ้ เออ เอาไปดองก่อนใช่ไหมคะ หรือว่าใส่สดๆเลย
ได้สองครั้งหมดเลย
โอ้ เดินเดินเดิน บูวิวสวย วิวสวยเขาทำทางเดินก็ค่อนข้างดีอยู่นะ หิน หินค่อนข้างดีอยู่ อืม น้ำ น้ำนิ่งๆ มันก็เลยดูสวยมากเลย ทาง อุ้ยเขาปูหินแบบว่า เขาปูหินแบบว่าเลิศมากเลย เนาะ หินแบบว่าไม่ มัน
แต่เราจะไม่เอาลูกปูนะคะ
เป็นตามมาหาตกปลาช่อนเถอะ
เราจะเอาแม่ปูค่ะ
อืมวิวดี เอาลองสิ ลองหย่อนสักที่สิเออหน้าหย่อนดีอยู่
น่าจะได้ลูกแล้วนะ
<laughs> เสียงน้ำไหลอยู่ตรงนั้น ก็เสียงคลื่นทะเลมั้ง
นี่
ถ้าเราเดินไปก่อนแล้วเราจะเอา เอาเอาเอาโฮไปอันนึงแล้วก็เอา เอา ไปต่อไปต่อ ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำไหลแล้วเพื่อนน่าจะเป็นไอเสียงคลื่น เสียงคลื่นซัดฝั่ง เราเข้าใจว่าเป็นเสียงน้ำไหลเราก็เลยคิดว่าเออ ปูมันอาจจะเยอะ พึบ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  อันรั่วไฟฟ้ามีไฟฟ้าไหมเนาะนี่ ถ้ามีไฟฟ้าก็เจ็บอยู่เลย <laughs> ไฟช็อตก็จะเจ็บอยู่เลย มาถึง ตรงนี้แล้ว เดินมาถึงตรงทะเลแล้ว เป็นตาไหมเนาะ เป็นตาไหมเนาะอุ้ยเขาปูหินได้ยังไงแบบว่าเรียบ เรียบกริบเลยอะ ทึ่ง ทึ่งคนปูหิน ปูได้แบบ สวย ปูคลื่นซัดแรงไปจัง แรงไปหน่อย ไม่น่าจะ ไม่น่าจะตกปูได้สะดวกเดี๋ยวเราเดินไปอีกจักหน่อยนึง เผื่อว่า เผื่อว่าฝั่งฝั่งทางที่คลื่นไม่ซัดอ่ะ เดี๋ยวมันจะตกได้ แล้วค่อยเรียกหาเพื่อน ตอนนี้ให้เพื่อนตกรออยู่นู่น อยู่นู่น ไม่มีละเล็ก <laughs> ไม่รู้ว่าจะคือไม่คือแต่ว่ามันมันวิวดีเดินมาเล่นเนาะ <laughs> ต่างมาเดินมาเที่ยวเล่นอ่ะตรงนี้ตรงนี้ขาดหินไปหนึ่งก้อนเอ้า เป็นไปได้ยังไง อ้าวเกี่ยวอะไรกันเหรอ มันก็ไม่น่าขาดนะนะเพราะว่าเขาปูแบบ ติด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 กันเลย อ๋อ พังได้ด้วย มันพังได้ด้วย ขนาดนั้นเลยเหรอ คลื่นมันซัดแรงขนาดนั้นเหรอ ไม่น่าใช่เนาะ ว้าว ไปไกลมาก เขาปูหินไปไกลมาก น้ำเหม็นเหม็น <laughs> น้ำเหม็นเหม็น กลิ่นเหมือนเหมือนเหมือนสาหร่ายเน่าจ้ะ เออ หาที่ลงก่อน หาที่ลงที่จะตกปูได้ น่าจะเลาะนี่แหละ เดี๋ยวจะลงไปตรงนี้แหละ ปูมากินแล้ว แต่ว่า จะทำยังไงล่ะ มันจะต้องสองมือน่ะ ตั้งสองตัวแน่ สามตัวแน่เล็ก <laughs> มีไหมตรงตัวเองมีไหม อุ้ยตั้งสามตัวอยากถ่ายคลิปอ่ะ <laughs> โอ้
โอ้ตัวใหญ่ๆจังวะ
เออสี่ตัวนู่นน่ะ มุมไหนวะเราถึงจะเห็นชัด
เอามุมไหน
เดี๋ยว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 เราไปมุมนู้นก่อน รอก่อน
เออ
อ่ะ อะไร หลืบนี้ดีป่ะ ว้าว สวยมาก กระโดดออกตัวหนึ่งเมื่อกี้ ไม่งั้นได้ห้าตัวเนี่ย เอาเอาไปก่อน เอาไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยนี่
ห้าตัว
ขนาดมันหลุดออกนะนั่น
อ๋อใช้ได้อยู่
จะได้จะได้
เออ
น้ำน้ำตรงนี้ก็มัน
ถ้าอีกอันหนึ่งของฉันไปไหนวะ
ได้
เอาก่อนนะ
ได้ ขึ้นค่ะ โหคลื่นแรง
โอ้ยคุ้มว่ะ
วุ๊บ
คุ้มคุ้มคุ้มสลัดก่อน
สนุก
ห้าตัวอุ้ยคุ้มว่ะตรงเนี้ย
เออเออ
เอา
คุ้มกับที่เดินมา
เออ
อ้าว
มาแล้วนะ
จ้ะ วู้ สวย สวยมากเลย
ตัวใหญ่ๆ
อย่างนี้ค่อยน่าสนุก
สนุกมากเลยว่ะ เออ
น่าสนุก อย่างนี้ค่อยมัน ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า